เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะไปลุยที่ชุมชนนะครับคุณผู้ชมครับเป็นอีเวนต์นะครับคุณผู้ชมก็สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็ไม่ได้อ่ามาอัดคลิปให้คุณผู้ชมดูกันเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเอาเป็นว่านะครับก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับอ่าอีเวนต์นี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าใครสนใจให้ผมเล่นให้นะครับก็ทักมาได้นะครับที่ Facebook ผมเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ ก็ราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมคุณผู้ชมครับใครจะมีของน้อยอะไรยังไงก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับก็ทักมาได้นะครับผมคุณผู้ชมครับก็ใครที่จะทำนะครับอย่างแรกเลยนะครับต้องเชื่อมต่อกับ Keyfer ไว้นะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับตรงนี้มันจะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อนะครับให้กดคำว่าเชื่อมต่อเข้าไปนะครับก็จะใช้แค่อีเมลอย่างเดียวนะครับผมคุณผู้ชมครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยก็แล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นให้ดูนะครับผมว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ ครับก็สำหรับใครที่จะให้ผมเล่นให้นะครับผมก็จะเลือกของที่ดีที่สุดให้ก่อนเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับอันนี้ก็ก่อนจะเริ่มนะครับมันจะมีของให้เราเลือกนะครับเนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับก็สำหรับที่ชุมชนนะครับมันก็จะมีอ่าอยู่สามสถานที่นะครับให้เราอ่าทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับก็คือเหมือนแบบเพื่อแลกของรางวัลนั่นแหละครับก็จะมีอยู่สามที่มีห้องเมื่อกี้ที่ผมไปนะครับแล้วก็มีอ่าตรงเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับก็ทั้งหมดก็จะมีอยู่สามที่นะครับผมคุณผู้ชมครับก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปลุยที่แรกกันก่อนเลยนะครับผม ก็ในการจัดการซอมบี้นะครับมันก็จะมีอ่าเป็นนาทีบอกหรือว่าวินาทีบอกนะครับก็ให้เราทำการฆ่าซอมบี้ให้เสร็จก่อนเวลาจะหมดนะครับผมคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับสถานที่แรกนะครับ ส่วนของรางวัลที่จะได้ก็มารับรางวัลตรงนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ โอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็ไปลุยที่ต่อไปเลยครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด่านนี้นะครับผม รับรางวัลเรียบร้อยครับต่อไปก็ไปลุยสถานที่ต่อไปเลยครับ สำหรับด่านนี้ก็จะยากขึ้นหน่อยนะครับผมคุณผู้ชมครับแต่ว่าเราจะมีผู้ช่วยนะครับ แน่นอนครับผู้ช่วยเนี่ยถ้ามันฆ่าซอมบี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้จำนวนซอมบี้ที่เพิ่มมานี่นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็ต้องอ่าแย่งจัดการกับไอตัวคนนี้นะครับ คือแย่งจัดการซอมบี้นะครับก็จะมีเวลาเหมือนกันนะครับมีเวลา ในการฆ่าซอมบี้นะครับต้องฆ่าซอมบี้ให้ได้จำนวนตามที่เขากำหนดนะครับก่อนที่เวลาจะหมดนะครับผม แล้วก็เวลาจัดการซอมบี้นะครับห้ามยืนอยู่บนเลือดสีแดงๆนี่นะครับเวลาที่เราฆ่าซอมบี้ได้นะครับถ้าเรายืนอยู่บนนั้นมันจะทำให้เลือดเราค่อยๆลดลงลดลงนะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับก็มารับรางวัลตรงนี้เลยนะ สำหรับพวกของรางวัลพวกนี้นะครับก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเราเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับก็ถ้าใครสนใจนะครับที่จะให้ผมเล่นให้นะก็ทักมาที่เฟซของผมได้เลยนะครับ ใครที่จะให้ผมเล่นให้ก็อย่างแรกเลยนะครับเชื่อมต่อกับคีเฟอร์ก่อนนะครับใช้แค่เมลกับรหัสแค่นั้นนะครับในการล็อกอินนะครับผมคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ